ประวัติ ญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ อุรัสยา เสปอร์บันด์ มีชื่อเล่นว่า ญาญ่า เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เป็นลูกสาวคนเล็กของ นายซีกูดและนางอุไร สเปอร์บัน ชื่อเล่นญาญ่านั้น คุณพ่อเป็นคนตั้งให้ นำมาจากชื่อจริง อุรัสยา ที่แปลว่าลูกสาว โดยนำคำลงท้ายว่า ยา มาเรียกเป็น ญาญ่า คุณพ่อของญาญ่ามีอาชีพเป็นนายหน้าซื้อขายหุ้น ซึ่งทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ส่วนมารดาเป็นแม่บ้าน และญาญ่าก็มีพี่สาวอีกหนึ่งคน ชื่อ แคทรียา ซึ่งมีอายุห่างกันสามปี และมีพี่ชายต่างมารดาอีกสองคน ประวัติด้านการศึกษา ญาญ่าเกิดและโตที่ประเทศไทย โดยได้เข้าศึกษาระดับชั้นประถม และมัธยม ที่โรงเรียนนานาชาติ เดริเจนพัทยา และย้ายมาศึกษาในระดับมัธยมปลาย ที่โรงเรียนบางกอกพัฒนา จากนั้นก็ได้สอบเทียบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ที่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาภาษาและวัฒนธรรม หลักสูตรนานาชาติ เนื่องจากญาญ่าเป็นคนที่ชื่นชอบในการเรียนด้านภาษา และประวัติศาสตร์ ญาญ่าเคยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นทนายความหรือนักการทูต เพราะชอบด้านการเมืองการปกครอง และในเวลาว่าง ญาญ่าจะเป็นคนที่ชอบการอ่านหนังสือมาก หนังสือเล่มแรกที่ญาญ่าอ่านคือ วรรณกรรมเยาวชนของ แจ็คเกอลีน วิลสัน นักเขียนที่ญาญ่าชื่นชอบก็มีนักเขียนชื่อดังหลายคน เช่น แจ็คเกอลีน วิลสัน เม็ก คาบอส นิโคลัส สปาร์ค โซเฟีย คินเซลล่า เซเซเลีย อะเอิน โดยเฉพาะผู้เขียนที่ชื่อเซเซเลียนั้น ญาญ่าจะติดตามผลงานด้านงานเขียนมาโดยตลอด นอกจากนี้ ญาญ่ายังมีความสนใจเป็นพิเศษในด้านงานศิลปะและงานจิตรกรรม โดยตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษา ญาญ่าก็มักจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปะ เช่น การวาดภาพเพื่อการกุศล นอกจากนี้ก็ยังมีความสนใจในด้านอื่นๆอีก เช่น งานด้านการปั้นเครื่องปั้นดินเผา การฝึกโยคะ และการขี่ม้า ความสนใจและความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของญาญ่า คือ ชอบเรียนรู้ด้านภาษา และยังสามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษา ได้แก่ ไทย นอร์เวย์ อังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปน ญาญ่าได้เคยบอกไว้ว่า ภาษาสเปน เป็นภาษาที่โรแมนติก คำศัพท์ที่เกี่ยวกับความรักหรือสิ่งสวยงามจะเยอะมาก จนมีคำกล่าวที่ว่าภาษาสเปนเป็นภาษาแห่งความรัก ญาญ่าจึงได้เลือกเรียนภาษาสเปน สำหรับภาษาไทยนั้น ญาญ่ามองว่าเป็นภาษาที่สวยงามที่สุด เพราะว่าฟังดูแล้วรู้สึกอ่อนโยน และมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก แต่ก็ถือว่าภาษาไทยนั้น เป็นภาษาที่พูดยาก ซึ่งในแต่ละคำนั้น ถ้าสำเนียงเพี้ยนไปเพียงนิดเดียว ความหมายก็จะเปลี่ยนไปทันที เวลาที่ญาญ่าอยู่บ้าน คุณแม่ก็จะพูดภาษาไทยด้วยตลอด ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสน่ห์มาก และเป็นภาษาที่ยากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งญาญ่าคิดว่า การที่เราเข้าใจภาษาในแต่ละภาษานั้น เราก็จะเข้าใจถึงวัฒนธรรม และความมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการที่ญาญ่าสนใจกับการเรียนรู้ถึงภาษาต่างๆนั้น ก็เหมือนทำให้ญาญ่าได้เปิดโลกของการเรียนรู้ และทำให้เราเข้าใจโลกได้กว้างมากขึ้นกว่าเดิม ญาญ่าได้เริ่มต้นเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ด้วยการชักนำของออแกไนเซอร์ชื่อดัง คุณตือ สมบัติสระธีรสาโรจน์ โดยในตอนนั้น คุณตือรู้สึกถูกใจใบหน้าสวยเด่น บวกกับรูปร่างสูงโปร่งของญาญ่า จึงได้ช่วยเปิดโอกาสในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงให้ โดยได้มีผลงานโฆษณาชิ้นแรก คือ จีนี่ยังแคโคโลน และในอีกสองปีต่อมา ก็ได้เข้าร่วมโครงการ ค้นหานางแบบ นายแบบหน้าใหม่ จากโครงการ เซมโมเดลเซิร์ช จากนั้นญาญ่าจึงได้เข้ามาสู่วงการนางแบบ และได้ฝากผลงานเดินแบบบนเวทีแฟชั่นโชว์ใหญ่ๆ เช่น Elle Fashion Week Bangkok International Fashion Week และงานเปิดตัวเสื้อผ้าและเครื่องประดับชื่อดังอีกมากมาย รวมไปถึง ยังมีผลงานด้านอื่นๆตามมาอย่างต่อเนื่อง เช่น ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ถ่ายแบบแฟชั่นนิตยสาร ญาญ่าเคยบอกไว้ว่า โดยส่วนตัวไม่ค่อยถนัดงานเดินแบบ เพราะจะรู้สึกกังวลในเรื่องความสูง และรูปร่างของตัวเอง แต่จะชอบงานถ่ายแบบมากกว่า และงานที่ทำแล้วรู้สึกสนุกและชื่นชอบก็คือ งานด้านการแสดงละครโทรทัศน์ ญาญ่าเป็นนักแสดงสาวที่ได้ก้าวเข้ามาสู่วงการแสดงในฐานะกลุ่ม Power T ในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม โดยมีผลงานการแสดงจากละครซิทคอมเรื่องแรกคือเรื่องเพื่อนซี้ล่องหน ในส่วนของงานด้านการแสดงนั้น ส่งผลให้ญาญ่าได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในบทบาทของนางเอกผู้เรียบร้อยแสนดี และยังได้ประกบคู่กับนักแสดงสาวรุ่นพี่ผู้มีฝีมือชั้นแนวหน้าของประเทศไทย พลอย เชอร์มาน ในละครเรื่องกุหลาบไร้หนาม แต่ผลงานที่ทำให้ญาญ่าแจ้งเกิดไปทั่วประเทศอย่างเต็มตัว คือผลงานจากละครเรื่องดวงใจอัคนี ซึ่งได้รับบทบาทเป็นสาวน้อยจอมแก่นสุดห้าวชื่ออัจจิมา หรือยายจี๊ด เรื่องนี้ญาญ่าได้ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งร่วมสังกัดคือณเดชน์ คูกิมิยะ โดยละครเรื่องนี้เป็นหนึ่งในละครฟอร์มยักษ์ สี่หัวใจแห่งขุนเขา ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม หลังจากละครเรื่องนี้จบลง ณเดชน์และญาญ่าก็ได้ทำให้เกิดกระแสเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญชื่อดังระดับประเทศทันที ต่อมาก็ยังมีการประกบคู่ทำงานร่วมกันมากมาย เช่น ถ่ายนิตยสาร ภาพยนตร์โฆษณา และละครโทรทัศน์ ถึงแม้ว่าญาญ่าจะเป็นดาราสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ และได้รับการเลี้ยงดูทั้งแบบไทยและแบบฝรั่ง แต่ตัวของญาญ่านั้นมีความเป็นไทยสูงมาก ญาญ่านับถือศาสนาพุทธตามคุณแม่ และยังชอบเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ ทัศนคติในการใช้ชีวิตต่างๆก็เป็นแบบคนไทย คือมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยน่ารัก อ่อนน้อม ร่าเริง ขี้เล่น และเป็นคนสนุกสนาน นอกจากนี้บุคลิกที่น่ารักอีกอย่างของญาญ่าคือ จะเป็นคนขี้อ้อนอย่างมาก โดยเฉพาะกับพี่สาว ซึ่งพี่สาวของญาญ่าได้เคยเล่าว่า บุคลิกขี้อ้อนของญาญ่านั้นคล้ายกับสุนัขในภาพยนตร์เรื่อง Lassie Come Home พี่สาวจึงชอบที่จะเรียกญาญ่าว่า Lassie ซึ่งเพื่อนสนิทส่วนใหญ่ ก็ยังเรียกญาญ่าด้วยชื่อแลสซี่มาจนถึงทุกวันนี้อีกด้วย และด้วยลักษณะของลูกครึ่งที่มีความเป็นไทยสูง มีบุคลิก และความน่ารักสดใสดูเป็นธรรมชาติของญาญ่า ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์ดังๆ ต่างก็ต้องการได้ตัวญาญ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้า โดยมองว่าญาญ่านั้นเป็นดาราสาวที่มีความเป็นเอกลักษณ์ มีภาพลักษณ์กับสาธารณชนที่ดี ไม่ค่อยมีเรื่องเชิงลบเสียเสียหายหาย รูปร่างหน้าตาและลักษณะเฉพาะตัวต่างๆนั้น ก็ยังสามารถปรับลุคให้เข้ากับสินค้าได้หลายประเภท ซึ่งด้วยเหตุผลนี้ทำให้นอกจากญาญ่าจะมีชื่อเสียงในงานด้านการแสดงแล้ว งานด้านโฆษณาของญาญ่าก็ยังโดดเด่นอย่างมากอีกด้วย กระแสความดังของญาญ่านั้น สามารถทำให้สินค้าต่างๆ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกเพศทุกวัย และด้วยบุคลิกที่แม้แต่ผู้หญิงด้วยกันก็ยังชื่นชม ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ที่ต้องการจับกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะระดับใด ต่างก็ต้องการใช้ญาญ่าเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็ส่งผลให้ญาญ่านั้นมีงานโฆษณาติดต่อเข้ามามากมายแบบไม่ขาดสาย จนเคยถูกยกให้เป็นพรีเซนเตอร์ of the Year สองพันสิบสอง มาแล้ว แค่เฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ญาญ่าก็มีงานถ่ายโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังต่างๆ มาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชิ้นเลยทีเดียว ผลงานด้านละครโทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องเพื่อนซี้ล่องหน และเรื่องบ้านก้านมะยม ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ออกอากาศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องกุหลาบไร้หนาม เรื่องดวงใจอัคนี และเรื่องวายุภักษ์มนตรา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องตะวันเดือด และเรื่องเกมร้ายเกมรัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องธรณีไม่มีใครครอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องมายาตะวัน เรื่องมนจันตรา เรื่องฟ้ากระจ่างดาว และเรื่องดาวเรือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน และเรื่องรอยฝันตะวันเดือด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องหนึ่งในสวง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องคลื่นชีวิต และเรื่องเล่ลับสลับร่าง